ปีหน้ามีข่าวว่าภาษีไฮบริดจะลดลงจากปีนี้ ไม่ทราบว่าค่ายรถจะมีการปรับลดราคาหรือปรับเพิ่มออปชันกันไหมครับ และควรกับการรอไหมครับ
อืมปรับไหม
คือมันปรับเนี่ยมันมีปรับอยู่แล้วแต่อย่าลืมนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนอะไรได้หมดคือวันนี้รัฐบาลบ้านเราอ่ะยังไม่นิ่งเลยนะ
อืม
อ่าใช่ใช่
<laughs> ถูกไหม
ใช่
และอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คุณอนุทินแกทำงานแกคือ confirm แล้วก็อยู่4 เดือน
ครับ
แล้วหลังจากนี้ใครจะมาเป็นรัฐบาลต่อ
แล้วก็
ก็เลือกตั้ง
มันไอเรื่องของราคาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่ภาษีสรรพสามิตอย่างเดียวมันมีหลายภาษีมีเรื่องต้นทุนนะมันมีเรื่อง
อืม
โครงสร้างค่าแรงมันมีโอ้โหมันหลายเรื่องถ้าเราจะแบบไปคิดว่ากขค แล้วแปลงบัญญัติไตรยางศ์เป๊ะๆยังไงมันก็ลดนิดหน่อย
อืม อืม
แต่ผมเท่าที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานะผมยังไม่เคยเจอว่าแบบภาษีลดแล้วราคารถยนต์มันจะลดอ่ะเหมือนร้านข้าวแกงอ่ะ
อืม อืมอืม
ทำไม
เวลาเมื่อก่อนเนี่ยคุณซื้อไข่ดาวฟองละ5 บาทใช่ป่ะ
อืมอืม
อืม
เวลาโปะไข่ดาวราดข้าวอ่ะ5บาทแล้วพอต้นทุนไข่อ่ะราคาแพงขึ้นแม่ค้าก็เป็นฟองละ7บาท
อืมอืม
อืม
แล้วทุกวันนี้สมมุติไข่มันลดอ่ะต้นทุนค่าไข่ดิบมันลดเสร็จปุ๊บแม่ค้ากลับมาลดไหม
อืมอืม ไม่
ก็อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ
ก็ถ้าซื้อก็ซื้อครับ
น่ะใช่ใช่ใช่
ครับ